ก็ก็นี่แหละเวลาลำลำยองสอนลูกศิษย์ลำยองก็จะบอกเงี้ยทุกคนจะบอกว่า ร้องเพลงเร็ว
อืมเหนื่อย
เหนื่อย
อืม
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะคุณออกเสียงไม่ถูกจุด
ผิด อื
คุณไม่ได้เอาเสียงออกจากท้องออกจากปอดแต่
ม
อืม
คุณเอาเสียงออกจากคอ ร้องไปสองเพลงคอแหบ คอพังคอเละคอเน่าแน่นอนต้องเป็นทอนซิลอักเสบแน่นอนอ่าคุณต้องเจ็บคอคอคุณต้องอักเสบแน่นอนเห็นชัด
อืม
ทีนี้ลำยองบอกว่าถ้าเราร้องเพลงเสียงออกจากตรงเนี้ย
ทำไงพี่นกสอนหน่อย
ใช่
ฮะ
ๆ ๆ เจ๊ เจ๊มีปัญหากับการ
กลัวกลัวว่าเสียงจะไปออกข้างล่างมากเลยอะ
ต้องไปสอนที่บ้านออกออกตรงตูด <laughs>
หัวเข่า หัวเข่า
หนูก็อุตส่าห์ไม่พูด ศิลปินขยายความให้เสร็จเลยว่ะ
หัวเข่าพี่นก
มันมีเทคนิคมันต้องเป็น
โอ้ต้องใช่ป่ะ
อืม
มันต้องเรียนมันต้องแบบค่อยๆบอก
เราเชื่อเราเชื่อเขา เพราะเขาคือเจ้าแม่เพลงเร็ว
ค่ะ
ถูก
ที่
ค่ะ
ที่ไม่เคยเห็นเขาเหนื่อยอะ
อืม
ไม่เหนื่อยเลย
ไม่ แล้วไม่แบบว่า เอาจริงๆ เรา เราก็ไม่ได้ใช่เด็กวัยรุ่นแบบ
ค่ะ
สิบกว่า ยี่สิบ นะ แต่เขาพลังนี่เด็กวัยรุ่นสู้เขาไม่ได้นะ
อืม
แล้วเวลาสอนลูกศิษย์ร้องเพลงลำยองจะไม่ให้ร้องพวกเพลง ที่ดังในปัจจุบันนะคะเพราะพวกพวกนี้มัน
เออ
มันร้องง่าย
อ่า มันร้อง
อืม ๆ
อ่า
ง่าย
แต่แต่ลำยองจะสอนพวกเพลงของอ่าไม่รักดี
อืม
อ่า
อืม
คิดถึงของหลังร็อกเคสตรา
อืม
อ๋อที่เพลงเปล่งเปล่ง
ใช่แล้วก็ของเพลงซอมบี้อะไรพวกเนี้ย
กระจกร้าว กระจกร้าว
เพราะ
กระจกร้าว
ใช่
ตัวเองกระจกอย่างเงี้ย
ใช่เพราะ
<chuckles> อย่านะ
โอ้โหแบบ
เพลง
อย่านะ ร้องนานเธอจ่ายค่าลิขสิทธิ์เองนะ
จะไม่ถึงไม่ถึงสี่คำ <laughs> จะจะไม่ถึงสี่คำ
<laughs>
อย่านะ จะสู้นะ
<laughs> แล้วทีนี้ อ่าเพลงพวกนี้มันจะเสียงสูงมาก
เออเข้าใจเข้าใจค่ะ
แล้วเวลาต่ำก็จะต่ำมาก
อืม ๆ
สูงก็จะสูงมาก
อืม
ก็ต้องต้องใช้เพลงพวกนี้ในการฝึกร้องเพลงมันถึงจะทำให้ปอดขยายเราถึง
อืม
เราถึงจะได้รู้ว่าวิธีการออกเสียงยังไง
โอ้ย
ค่ะแต่ถ้าร้องเรื่อยๆมันก็จะออกจากคอออกจากอะไร
อือ ๆ ๆ
ร้องเพลงแค่สองสามเพลงเสียงก็หมดละแล้วคุณก็จะเป็น อ่านักร้องมืออาชีพไม่ได้
อื
อืมคุณได้แต่
ม
นั่นหมายถึงเวลาเราได้ยินแบบนักร้องโอ้ยเสียงเส้นเสียงอักเสบนี่คือ น่าจะมาจากการใช้เสียงที่ผิดเลยใช่ไหมคะ
หนึ่งถ้าถ้าถ้าศิลปินคนนั้นไม่มีงานแล้วเสือกไปร้องเพลงงานเดียวนั้นคือผิด
อืม
อ่า
แต่ถ้าศิลปินที่เขามีงานอยู่ตลอดตลอดตลอด
ทุกวันใช้เสียงทุก
อือๆ
ส่วนอ่ะ
วัน
อันนี้คือเขามีงานคือเขาใช้เสียงถูกอยู่แต่ว่า
อืมอืม
อืม
เขามันเยอะจริงๆ
มันก็เยอะช้ำไป
มันเกิน
ใช่
ช้ำไป
อืม
มันช้ำไปอย่างศิลปินดังๆเนี่ยต้องต้องบอกว่าเขาเขาร้องได้ดีแต่
ใช้ทุกวัน
ใช้ทุกวันค่ะ <chuckles>
ทีนี้แล้วสำหรับเพลงนี้มันมีท่าเต้นอะไรพิเศษหรือว่าท่าที่เป็นสัญลักษณ์ตัวเราเรายังสะพานโค้งอยู่ไหมคะ
อืม
อ่าสะพานโค้งก็มีแต่ไม่ใช้กับเพลงนี้แล้วก็คือมันจะมีท่าวัดจำบะแบบ
อืม
อ่า
เออมันจะเด้งหน้าเด้ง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  <laughs>
อืม
คือใน เอ็ม วี นี่เขาแซ่บมากเลยนะคนน้องน้องที่เต้นใน เอ็ม วีนะ
ใช่อันนั้นคือเขาจะมาในลักษณะของเกาหลี
อืม
ใน เอ็ม วี แต่เราเต้นไม่เป็น
<laughs> เออ
<chuckles> มาจากลำซิ่งอย่างเดียว
แล้วดีไซน์เรื่องของการเต้นอะไรเองด้วยไหมคะพี่นก
อืม
ไม่ คือในเอ็ม
ก็จะมีทีม
วี เนี่ยคือเราไปคนเดียว
ครับ
เราเต้นอยู่คนเดียว
อืม
แต่ว่ามัน มันเป็นเส้นเรื่องอะใน เอ็ม วี ไม่มีอะไรมากมาย
อืม ๆ ค่ะ
แล้วแต่ว่าเวลาเราไปออกคอนเสิร์ต หรือไปรายการที่มีแดนเซอร์
ครับ
แดนเซอร์เขาจะเป็นคนที่ออกแบบดีไซน์ขึ้นมาเอง
อืม
เขาก็จะมี แล้วเราก็มีหน้าที่คือไป ไปเลียนแบบแดนเซอร์
<clears throat> ทำตามแดนเซอร์อืม
<laughs> ทำตามแดนเซอร์ค่ะ <chuckles>
อืม ก็ แล้วพอทุกอย่างทั้งหมดทั้งมวลมันเสร็จ
ค่ะ
ออกมาให้เราเห็นภาพแล้ว
ค่ะ
มันเป็นยังไงบ้างครับพี่ กับเพลงนี้?
ก็ อ่า ถือว่าโอเคในระดับหนึ่ง แต่ว่าเนื่องด้วยจากว่าเราต้องเข้าใจว่า อ่า Social
อืม
อืม
คนที่เล่น Social ก็จะเป็นอีกกลุ่มวัยหนึ่งที่ ที่เล่นเยอะก็คือกลุ่มวัยรุ่น
อือ ๆ ๆ
แต่ว่าของเรานี่มันน่าจะเกิน Social ไปแล้ว อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เราภูมิใจในผลงานที่ออกมา แต่การบริโภคของคนมันอาจจะวัย วัยที่บริโภคของเราคือวัยทำงาน
อืม
อืม
กลุ่มนี้ก็จะไม่ค่อยได้จับ Social สักเท่าไร
อือ ๆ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 
ค่ะ
กลุ่มที่เป็น ไปดูตามหน้างาน
ใช่
อา นั่นคือกลุ่มของเรา
กลุ่มของเรา
อาแต่ภาพรวมอะเรา
ค่ะ ก็จะไม่ค่อย
เราสบายใจกับมันอะ
เราสบายใจ
อืม
ค่ะ เราสบายใจคือ คือเพลงมันโอเค ดนตรีมันโอเค แล้วเวลาเราไปร้องสดมัน มันติดปาก
อืม
มันติดปาก คนเขาติดปากกัน ตอนนี้ก็เพลงเยอะแยะเนาะ ไม่รู้จะฟังเพลงไหนตอนเนี้ย
อืม เพลงเยอะจริงๆเพลงจริง
จะปล่อยเพลงออกมาก็ยังคิดแล้วคิดอีก <chuckles>
เพลงเยอะจริง
เยอะมากค่ะ
ๆ
อืม
แต่เราเชื่อได้ว่าในความ
<chuckles>
ความเพลงเยอะ มันก็จะมีกลุ่มที่แบบเป็นของของเราอะ
อืม
ค่ะ
กลุ่มที่เขานิยมแนวของเรา
ค่ะ
อันนี้ก็เราก็ต้องรักษา ไว้ อย่างเหนียวแน่น
อืม
กลุ่มของเรานี่น่าจะเป็นกลุ่มที่ต้องฟังในวิทยุนะ <laughs>
<laughs>
อาๆ
เออ
ๆ ๆ ๆ ๆ
ๆ ๆ ๆ
เออ
ๆฟังในวิทยุ ฟังในแอปมือถืออะอาพวกทำงานบ้านไปด้วยอะ
อา ๆใช่ เออใช่
อา
อย่างเงี้ย <laughs> ประมาณนี้
อืม ขอยังขอยัง ที่ ที่ช่อง มีมีโทรเข้ามาขอยัง?
พอยัง?
มี ของคุณลำยองเขาต้องมีทุกวันอยู่แล้วเพลงแดนซ์
เปิด เปิดด้วยนะเปิดด้วยนะ
เขาอยู่ในสายเพลงแดนซ์ไง
อืม
เพราะเวลาใน
แหม
ใน หนึ่ง ชั่วโมงเวลาเราเปิดเพลงมันต้องสลับสับเปลี่ยนเอาแล้วจริง
ค่ะ
ๆ แล้วเพลงเร็วที่จะเป็นเพลงเร็วที่คนรู้จัก
อืม
หรือเพลงเร็วที่ถูก ถูกซ้ำ ๆซ้ำ
อืม
ๆ บ่อย ๆ มันต้องมีคุณอยู่ในนั้นอยู่แล้ว
เอาหูไปเทิร์นใช่ไหมคะ <laughs>
<chuckles> โอ้โฮ ไปเลยนี่คือมัน มัน มันใช่เลยอะ เป็นอะไรที่มันจะต้องถูก ถูกหมุน
ค่ะ
อา
มาอยู่แล้วเรา
อืม
ค่ะ
ถึงบอกว่ามันก็อยู่ที่คน คุณผู้ฟังอะเนาะเสพ
อืม
ค่ะ
เพลงสนุกก็ต้องมาที่นกลำยอง
อืม อืม
แล้วเป็นยังไงคะคุณขา
ว่าไงคะ?
ช่วงนี้ทำไมดู ทำไมคุณใส่เสื้อสีชมพูคะ
ไหน?
มันชมพูตรงไหน <laughs>
<laughs> ตอนนี้คุณมองอะไรเป็นสีชมพูหมดเลยไหมคะ?
เอ่อ ไม่นะ
<laughs>
อือ คือมัน มันเหมือนกับเราไม่ได้แต่งงานกันเลยอา
อาๆ ๆๆๆ
เพราะเราก็ทำงานด้วยกันมาอยู่แล้ว
ง่ายๆเพราะเราอยู่ด้วยกันมา สี่ ปี อา พูดง่าย
อืม
ๆ แค่นี้
อืม
อืม
อ่า การแต่งงานมันไม่ใช่อะไรที่เป็น เป็นเรื่องใหญ่สำหรับเราเลย
ค่ะ
ที่จริงกะว่าจะไม่แต่งแหละค่ะ แต่ว่าทำให้ถูกใจพ่อแม่เฉยๆ พ่อแม่อยากให้แต่ง
อืม
พ่อแม่อยาก
อืม
อยากให้แบบ อ่า สังคมยอมรับลูกเขยเขา
ค่ะ
อืม พ่อแม่เราเป็นห่วงตรงนั้น
อืม
จะได้ไปไหนมาไหนจะได้แบบไม่มีคำครหา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วแพลน
ถ้าจะ
คือตั้งใจจะมีน้องด้วยไหมคะ?
ก็ตั้งใจตั้งแต่ปีก่อนนะคะ อ่าปลายปี
อืม
หกสอง
ค่ะ
อืม
ก็บอกสื่อมาตลอด แต่เนื่องด้วยจากว่าเราไม่ใช่คนดังสื่อก็เลยไม่สน ไม่ใช่ สื่อ สื่อสนใจแต่ว่า
สนสิ <chuckles>
แฟนเพลงไม่ได้สนใจ
อืม
อ่า สื่อนี่ทำข่าวมาเยอะ
อืม
อืม
แต่ว่าแฟนเพลงไม่ได้สนใจ แล้วทีนี้ พอเราแต่งงาน ท้องหรือเปล่า ท้องก่อนแต่งหรือเปล่า
เออ ๆ
อ่าก็ตั้งใจที่จะมี
อันเนี้ยสนใจอันเนี้
เออ
ท้องเออทีนี้สนใจ
ยสนใจขึ้นมาทันทีเลย
อา
อันนี้ อันนี้สนใจทีเดียว
อา
ทีอย่างเงี้ยสนใจ อืม
เออ ๆ ถ้าเราติดตามกันจริง
อืม
ๆ อย่างที่พี่นกบอกนะคุณผู้ชม เขาพูดมาตลอดว่าเขาอยากมีน้อง อะ ถ้ามีน้องก็ทำให้มันถูกต้อง
อืม
ใช
อืม
เออ ทำให้มันถูกต้อง
่
อื
<chuckles> แต่คนมันก็
ม
คนก็ไม่ได้ดูข่าวหมดไง
เขา ใช่
อืม
<chuckles>
นั่นน่ะ คนเขา คน คนเขาไม่ค่อยเสพข่าวกันแบบเรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ ไม่ค่อยเสพ
อืม เพราะเขา เขาจะติดภาพของพี่ที่เล่นละครเสียส่วนใหญ่เสียมากกว่าหรือเปล่าว่า
ค่ะ
ในบทบาทของเรามันเป็นแบบนั้น
ค่ะ
มันจะเหมือนตัวจริงหรือเปล่า ตัวจริงมันมาเป็นแบบนี้ ละครมันเลยเป็นแบบนี้ อะไรอย่างเงี้ย
ตัวจริงเป็นแบบนั้นแหละค่ะ <laughs>
<chuckles>
<laughs> ตัวจริงก็เป็นแบบนั้นแหละค่ะ <chuckles>
ไม่ ตัวจริงเราเป็นคนที่ คนอาจจะมองว่าเราเป็นคนแบบตะแต๊ดแต๊ดแต๋ ภาพเราออกมาเป็นเหมือนสาวเซ็กซี่
อืม
มีความมั่นใจตัวเอง มีความมั่นใจตัวเองสูง
อืม
แล้วก็เป็นสาวมั่น อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็เป็นผู้หญิงปากจัด อะไรประมาณนี้
อืม
มอง มองภาพ
เป็นคาแรกเตอร์ในละครเป๊ะ ๆ
เป๊ะเป็นคาแรกเตอร์ของลำยองหนองหินห่าวด้วย
อืม อืม ไม่ใช่ลำยองอย่างเดียว
แต่ว่า
รำพึงด้วย
ลำพึงด้วย ทีนี้เอาในชีวิตจริง
อืม
เหมือนอีแก่อยู่บ้านเลยค่ะ เป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือน
อืม
เป็นคนที่ไม่เที่ยวผับไม่เที่ยวอะไร
แล้วทำอาหารได้ด้วยอะ
เป็นคนไม่เที่ยว ไม่เที่ยวเลย
อืม
<clears throat>
คือนอกจากว่าเรา เราทำงานเราก็เหมือนกับการเที่ยวแล้ว
อือๆ
ไม่ไปเที่ยวไม่ไปไหนเลย จัดสวน อ่า ทำกับข้าวอยู่ที่บ้าน
อืม
อืม
นั่งรถแท็กซี่คนเดียวก็ไม่ได้
อืม
ขับรถก็ไม่เป็น
อืม
ขับรถยนต์ได้เฉพาะไปตลาดใกล้ๆบ้าน แต่ต้องมีคนนั่งไปนะ ต้องมีคนดูด้วยอะไรอย่างเงี้ย แค่นั้น ปีหนึ่งได้จับขับรถประมาณสัก สี่ห้า ครั้งต่อปี
ค่ะ
ที่ได้ขับเอง แค่นี้ค่ะ เป็นคนที่ไม่ ไม่ได้เก่งอย่างที่เห็นหรอก
อืม อันนั้น อันนั้นคือการแสดง
<chuckles> ใช่
เออ
อา
ภาพการแสดง
ลำยอง หนองหินห่าว กับรำพึงนั่นน่ะคือการแสดง
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเป็นคุณสุพรรณีนั่นต้องบอกเลยนะครับ ไม่ใช่อย่าง คือมันเป็นคนละด้านเลย
คนละด้าน
ต้องบอกว่า เอ่อ ลำยองกับรำพึงนั่นคือตัวตนหนึ่ง
ตัวตนหนึ่ง ตัวตนในบทบาทการแสดงค่ะ
อืมแต่ตัวตนจริง ๆ คือความเป็นครู ความเป็นผู้ใหญ่เนี่ย
ค่ะ
ในวงการเนี่ยต้องยกให้คนนี้เลย
อืม
คือการแบ่งว่ากาลเทศะ
ใช
การ
่
การเรียนคืออะไร การเป็นครูคืออะไร ทุกสิ่งทุกอย่างของพี่นกเนี่ย คือผมเห็นมาตั้งแต่ต้น
ค่ะ
ก็จะรู้ว่าพี่มีการแบ่งอย่างให้เห็นได้ชัด
ใช่ ก็คือเรา เรา เราจะรู้ว่าเราอยู่ในตำแหน่งไหน บางทีลืม
อืม
เป็นลำยองหนองหินห่าวไปออกรายการ
อืม
พี อาร์ ตุ้ย <laughs> ต้องไปคุย
เจ้าหญิงแห่งวงการ
ลำยอง
พี อาร์ นะครับ ถ้าเกิดใครไม่เคยเห็นลองไป
<laughs>
search ได้นะครับ เจ้าหญิงแห่งวงการ พี อาร์ ลูกทุ่ง
พี อาร์ ตุ้ยบอกว่าลำยอง เป็นลำยอง เป็นลำยองหนองหินห่าวอุ้ยลืม บางทีนึกว่าตัวเองเป็นครู
อืม
มาซะเรียบร้อย <coughs> ปุ๊บ คุยอย่างเนี้ย เราอย่าคุยแบบทางการเกินไป
อืม
ซึ่ง พี อาร์ เขาไม่ต้องการ พี อาร์ เขาต้องการความเป็นฮาฮา
อืม
ความเป็นตลก ความเป็นผู้หญิงแก่นของของลำยองหนองหินห่าว อุ้ยลืมลืมค่ะ เทปต่อไปอย่าอย่างนี้นะ เราจะต้องอย่างเงี้ย
อืม
<laughs> ลืมตัว
ก็มีหลายบทบาทไง มีหลายบท
คือคนอื่นเขาจะหลุดวา มาว่าแบบหลุดไม่เรียบร้อยแต่ของพี่นกนี่คือจะหลุดไปอยู่ในฝั่ง
อ่า หลุดเรียบร้อย
หลุดภาพของความเป็นครู
เรียบร้อย ใช
ห่ลุดอย่างนั้นค่ะ
นะคะ
ใช่
อืม มาพูดถึงเรื่องละครบ้างดีกว่า ช่วงนี้เห็นไปปรากฏตัวหลาย
ค่ะ
ๆ ในหลาย ๆ บทบาท
ค่ะ
ซึ่งบทบาทที่ทำให้เราดังขึ้นมานั่นก็คือลำพึง
ใช่
เป็นยังไงบ้างอันนั้น?
อุ๊ย ต้องขอบคุณผู้ใหญ่นะคะ ขอบคุณพี่ป้อน พี่บอย ขอบคุณ อ่า พี่มิกกี้ คนเขียนบท ขอบคุณพี่รถผู้กำกับละครเรื่องนี้ แล้วก็ขอบคุณทีมงานนางฟ้าลำแคนทุกคน อ่า นักแสดงทุกคนที่ส่งบท
ค่ะ
ส่งต่อบทให้ลำยองได้ดีมากๆเลย ก็เป็นละครที่ทำให้คนรู้จักลำยองมากขึ้น
อืม
เป็นลำยองหนองหินห่าวมา หกเจ็ด ปี ที่ ที่มีสังกัดนะคะ อ่า คนยังไม่รู้จัก รู้จักแต่เพลงเอาผัวไปเทิร์น แต่เขาไม่รู้จักลำยอง
อืม
แต่พอมาเป็นลำพึง เขาบอกเลย ไปปั๊มน้ำมัน เอียลำพึงมันบอก ข่อยคือมักเจ้าแฮงแต่เจ้าด้าปากจัดมาก
อันนี้จำได้เลย
เด็กวิ่งตามรถตู้
อืม
ดารามาแล้วสู้ดารามาแล้ววิ่งไปขอลายเซ็น
อืม
เป็นลำยองไม่เคยรู้จักค่ะ คนเขาทักผิดด้วย เป็นคนอื่นด้วย
อืม
ตอนเป็นลำยอง
<chuckles>
<laughs> แต่พอเป็นลำพึงค่ะคนทักถูกด้วยค่ะไม่ผิดตัวค่ะ
อืม อืม
ก็ถือเป็นความโชคดีนะคะ
<laughs> ค่ะใช่
ที่ทำให้ ให้มันชัดเจนขึ้นได้ทั้งในบทบาทของการแสดง
ค่ะ
แล้วก็การเป็นศิลปิน
ค่ะ
ติดใจไหม?
ติดใจ
ค่ะ
อยากเล่นละครตลอดเลยตอนเนี้ย
แล้วส่วนใหญ่บทที่ได้รับมาหรือว่ารับเชิญ
อืม
ก็ ก็ไม่ได้ไกลตัวใช่ไหมคะ?
อุ๊ย นี่รับเชิญหนึ่งเรื่องนึงนี่ เรื่องสูตรรักแซ่บอีหลีมีรับเชิญเรื่องนึง
ค่ะ
จะออกมาประมาณสองตอน
อืม
อาทิตย์หน้านี้แหละ วันพุธหน้านี้ฝากไว้นะคะ อ่า คนก็จะมองว่าต้องเป็นลำยองแน่นอนเลย ต้องเป็นบทลำพึงแน่นอนเลย
อืม อืม
บอกเลยว่าไม่ใช่
อืม
ต้องให้เขาล่องรอไปดูว่าเป็นการพลิกบทบาทที่ทุกคนอ่า
เออ ว่าจะคาแรกเตอร์จะเป็นแบบไหน
อืม
ใช่ ทุกคนจะ
เออ
เฮ้ย ลำยองเล่นได้เลย
อืม
<laughs> ต้องรอดู แต่ว่าในเรื่องอีกเต็มๆอีกเรื่องนึงที่ อ่า จะทำการถ่ายทำเดือนมีนาเป็นต้นไปยาวเลย
อืม
ห้าหก เดือน ก็เรื่องทายาทพันธุ์ข้าวเหนียวของช่องวันอีกเหมือนเดิม
อืม
ก็ อ่า เร็ว ก็จะอันนั้นก็จะเป็นอีกลุคคล้ายๆลำพึงแหละ
อื
อืม
ม
อืม ก็คอยติดตามกันในเฟซบุ๊กของพี่นกเรื่อย
ค่ะ ค่ะใช่
ๆ อะว่าจะมีอะไร
ค่ะ
มา
ค่ะ
ก็ถือได้ว่ายัง ยัง ยังอยู่ในช่วงเวลาที่
ค่ะ
ที่โชคดีอยู่เนาะ เพราะว่า
โชคดีอยู่
อืม
ในภาวะ ต้องบอกอย่างงี้คุณผู้ชม ในภาวะที่ศิลปินลูกทุ่งเราเนี่ยประสบปัญหาเรื่องของการแสดงคอนเสิร์ต
ครับ
ค่ะ
เนี่ย มันเป็นศูนย์เลยไหมคะ?
ศูนย์เลย
ต้องบอกว่า ณ เวลานี้
ตั้งแต่เดือนธันวามาเลยศูนย์
ค่ะ
ศูนย์แบบไม่ใช่ศูนย์ธรรมดานะแบบแบบศูนย์แบบติดติดลบเลย
ค่ะ
คือ
อ้าว แล้ว
แต่อย่างน้อยในความโชคร้ายของเรา
ก่อนหน้านั้นคือตุลาถึงธันวา ที่เริ่ม เพิ่งเริ่มกลับมาเปิดให้แสดงคือ
แต่ว่างานมันยังไม่คงที่มันยังมีที่จัดได้ไม่จัดได้แล้ว
อืม อือ ๆ ๆ
อืมๆ
บางที ขออนุญาตได้แล้วมาถึงมันก็ยกเลิกเพราะว่าอ่าเนื่องด้วยจากว่าบางพื้นที่เขาก็ยังไอ้นี่อยู่
อืม
ยังไม่เต็มที่ ยังเปิด
ใช
ค่ะ
ไม่เต็มที่
่
ค่ะ
แล้วทีนี้ก็อ่าก็โดนอ่าเดือนธันวาที่จริงมันต้องเป็นส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ใช่ไหมคะ
อาๆ ๆ ๆ เป็นช่วงพีกของช่วงหน้างานของเราพวกนักร้องลูกทุ่งอะ
ใช่ ใช่